สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่วัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ วัดนี้นะครับมีความเป็นมายาวนานมากมายนะครับ ในการก่อสร้างวัด วันนี้ผมพามาชมวิหารแก้วนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์น้อย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะล้านนา หน้าตัก สามสิบเจ็ด เซนติเมตร สูง หกสิบหก เซน เป็นเนื้อสำริดปิดทองทั้งองค์ครับ และก่อนที่จะมาเป็นวิหารแก้วหลังนี้นะครับ แต่เดิมเป็นหอพระสิงห์น้อย ซึ่งถูกรื้อออกบูรณะใหม่ในปลายปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ โดยวิหารหลังนี้นะครับ เป็นไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องตำนานพระพุทธสิหิงค์ให้ได้ชมกันครับ และต้นโพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียที่ปลูกขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ครับ และในส่วนของพระอุโบสถนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซึ่งสันนิษฐานกันว่าสร้างบนฐานเดิมของวิหารตั้งแต่ยุคล้านนา และมีการบูรณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ และถัดออกมาบริเวณด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุศิลปะล้านนาครับ วัดพระสิงห์แห่งนี้นะครับ เป็นหนึ่งในวัดที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นวัดต้นๆที่ควรค่าแก่การมากราบไหว้สักการะ และเป็นวัดที่สวยงาม เป็นความภาคภูมิใจของคนเชียงรายครับ